โรงเรียนเขากะลาวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ตั้งอยู่ที่หมู่2บ้านเขาสามยอดตำบลเขากะลาอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ โรงเรียนเขากะลาวิทยาคมเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 102 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมทั้งสิ้น 13 คน โดยมีนายบุญเรื่องลือรอดมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเขากะลาวิทยาคม ครูที่ปรึกษาชมรมวัฒนธรรมไทย ในสถานศึกษาโรงเรียนเขากะลาวิทยาคม ครูสถาพร อุนระหัง ผลงานที่โดดเด่น การแสดงคีตะมวยไทย คีตะมวยไทย หรือนาฏมวยไทย เป็นการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งที่มีมานานราว 100 ปีแล้ว โดยนำเอาท่าทางแม่ไม้มวยไทย เช่นหมัดควงเปิดสูง ศอก เตะ เข่า ทัดมาลาปัดสุกเกษม ย่างสามขุม สาวน้อยประแป้งเป็นต้น คีตะมวยไทยเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย ทีมคีตะมวยไทยของโรงเรียนเขากะลาวิทยาคม ยังมีรางวัลการันตีความสามารถของนักเรียนด้วยรางวัลจากการแข่งขัน การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 เป็นตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์ เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติภาคเหนือรางวัลเหรียญทอง โรงเรียนเขากะลาวิทยาคมขอขอบคุณครับ